สวัสดีค่ะ วันนี้กลับมาอยู่กับมาลิแล้วนะคะ วันนี้มาลิจะพามารีวิว XLT นะคะ ตัวด้านหน้าของมาลิตรงนี้เลยนะคะ ตัวนี้เป็นตัวสีขาวนะคะ ราคาเกียร์ออโต้อยู่ที่ แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ แล้วก็เกียร์ธรรมดาจะอยู่ที่ แปดแสนห้าหมื่นสี่พัน บาทนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าแต่งอะไรให้กับลูกค้าบ้างนะคะ นี่นะคะ ด้านหน้าของเราเลยนะคะ ตรงนี้นะคะ เป็นกระจังหน้าม้ามัสแตงนะคะ นี่นะคะ มาพร้อมกับกันชนด้านหน้าของแฮมเมอร์นะคะ แล้วก็มาพร้อมห่วงลากจูงสองห่วงด้านหน้านะคะ ตรงนี้นะคะ เราทำสีให้ลูกค้าใหม่นะคะ นี่นะคะ ด้านหน้าของเราจะมีเอ่อในกระจังหน้า ไม่ใช่สิ ในกันชนหน้าของแฮมเมอร์เราจะมีไฟตรงนี้มาให้ด้วยนะคะ แล้วก็เปลี่ยนไฟมัสแตงให้กับลูกค้าด้วยนะคะ ตรงนี้จะเป็นโคมไฟเดิมนะคะ ซึ่งเราเอาไปดัดแปลงเป็นไฟมัสแตงนะคะ เป็นขีดสามขีดอย่างนี้นะคะ แล้วก็ใส่เป็นที่ครอบไฟหน้าให้กับลูกค้าด้วยนะคะ ด้านบนของเรานะคะ เราใส่เป็นสกู๊ปหน้าแรดนะคะ ตรงนี้นะคะ เป็นสีทูโทนนะคะ ตัดกับตัวสีรถนะคะ นี่นะคะ เราสามารถเลือกสีสกู๊ปได้นะคะ สำหรับด้านข้างนะคะ ตรงนี้นะคะ อ่า ใส่เป็นคิ้วล้อขนาดหกนิ้วนะคะ แบบปักหมุดนะคะ แล้วก็ใส่เป็นแม็กลายดอกไม้นะคะ ขอบสิบหกนะคะ พร้อมยางแม็กซิสนะคะ ตรงนี้นะคะ นี่ ด้านข้างนะคะ เราสาดลายสติกเกอร์นะคะ ลายสติกเกอร์ตรงนี้ลูกค้าสามารถเลือกเองได้นะคะ ว่าต้องการลายแบบไหนนะคะ แล้วก็ใส่เป็นเบ้ารองมือจับให้กับลูกค้าด้วยนะคะ กันรอยขีดข่วนนะคะ ตรงนี้นะคะ ด้านบนเราใส่อ่าเป็นคิ้วกันสาดนะคะ พร้อมราวหลังคานะคะ เดี๋ยวดูด้านหลังกันเลยนะคะ ด้านหลังเราใส่เป็น roll bar เหล็กของ Outlander นะคะ เป็น roll bar แบบก้านยาวนะคะ แล้วก็ใส่เป็นที่ครอบไฟท้ายให้กับลูกค้าด้วยนะคะ แล้วก็กันชนนะคะ กันชนเหล็กตรงนี้นะคะ เป็นกันชนของ Outlander นะคะ มาพร้อมห่วงลากจูงนะคะ ด้านหลังนะคะ สองห่วงเหมือนกันนะคะ เอ่อ เปลี่ยนสีให้ลูกค้าเหมือนกันนะคะ ตรงนี้นะคะ เป็นสีเทานะคะ เซ็นเซอร์เรายังใส่ให้เหมือนเดิมนะคะ สี่จุดด้านหลังนะคะ เดี๋ยวเราไปดูภายในกันนะคะ สำหรับภายในนะคะ XLT นะคะ ตัวนี้นะคะอาจจะเป็นเบาะหนังมาให้อยู่แล้วนะคะ ตรงนี้นะคะ มาพร้อมกับหน้าจอนะคะ ซิงค์เสียงสามได้นะคะ สั่งการภาษาไทยได้นะคะ แล้วก็ เชื่อมต่อ Apple CarPlay ได้ Android Auto ได้นะคะ ตรงนี้นะคะ พวงมาลัยของเราเป็นพวงมาลัยไฟฟ้านะคะอันนี้มาริจะพูดทุกคลิปเลยนะคะว่า Ford ของเราเป็นเจ้าแรกนะคะ ที่ทำเป็นพวงมาลัยไฟฟ้ามาให้นะคะ นี่นะคะ ภายในกว้างนะคะ นี่นะคะ ด้านหลังของเรานะคะ สามารถเชื่อมอ่าเสียบปลั๊กได้ สิบสอง โวลต์เลยนะคะ ตรงนี้นะคะ กว้างมากเลยนะคะ โอเค ใครที่สนใจนะคะ อยากจะออกรถนะคะ XLT นะคะ แต่งแบบนี้นะคะ สามารถทักมาสอบถามโปรโมชั่นกับมาริได้นะคะ เดี๋ยวมาริจะทิ้งช่องทางการติดต่อไว้ให้ท้ายคลิปนี้นะคะ โปรโมชั่นมีเยอะเลยนะคะ ตรงนี้นะคะ สำหรับวันนี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้กับมาริด้วยนะคะ บ๊ายบาย